ภูมิปัญญาไทย สู้ภัยโควิด โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ไทย เพื่อสู้ภัยสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตร กลุ่มจิดาภา เสือเจริญ ผลิตภัณฑ์น้ำกระชายผสมสมุนไพรพร้อมดื่ม ประวัติความเป็นมา เดิมในชุมชนมีการปลูกพืชสมุนไพรกระชายกันอยู่แล้ว โดยแรกเริ่มได้นำกระชายมาแปรรูปทำน้ำกระชายไว้ทานเอง และต้มทานกันเองในชุมชน และเนื่องจากเป็นคนชอบดื่มน้ำสมุนไพรประเภทกระชาย ขิง และมะม่วงหาวมะนาวโห่ เลยทำให้เกิดแนวคิดนำสมุนไพรต่างๆมาผสมกันลองต้มดื่ม แต่เนื่องจากด้วยรสชาติสมุนไพรจะมีรสเข้ม จัดจ้าน ทานยาก จึงได้นำน้ำผึ้งผสมลงไปเพื่อให้สามารถทานได้ง่ายขึ้น ต่อมาด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงเกิดความคิดเริ่มทดลองขาย เพราะสมุนไพรน้ำกระชายมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการโควิด โดยได้ทดลองขายประมาณ 4 เดือน สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและชุมชนได้อย่างดี อัตลักษณ์ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ น้ำสมุนไพรกระชายที่มีส่วนผสมขิงสด ขิงผงขอนแก่น ทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้น และตัดรสชาติเปรี้ยวหวานด้วยน้ำผึ้งแท้ที่ได้มาตรฐาน และผลไม้มะม่วงหาวมะนาวโห่ วัตถุดิบล้วนแล้วแต่ปลอดสารเคมี ความสัมพันธ์กับชุมชน ได้นำวัตถุดิบในชุมชนมาแปรรูป และรับซื้อวัตถุดิบจากชาวสวนที่ปลูกกระชาย ขิง มะม่วงหาวมะนาวโห่ ในบริเวณเขตพื้นที่ของอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ทำให้รายได้กระจายอยู่ในชุมชน วัตถุดิบ 1. กระชาย 2. ขิงสดและขิงผง 3. มะม่วงหาวมะนาวโห่ 4. น้ำผึ้ง ขั้นตอนการผลิต 1. นำวัตถุดิบมาล้างด้วยน้ำเกลือ 2. หลังจากล้างด้วยน้ำเกลือแล้ว นำวัตถุดิบมาปั่น และกรองเอาเฉพาะน้ำ 3. นำส่วนผสมทั้งหมดมาต้มด้วยอุณหภูมิ 110 องศาเซลเซียส 4. บรรจุขวดด้วยกรรมวิธีพาสเจอร์ไรซ์แบบง่าย รูปแบบการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ก่อนพัฒนา เดิมเป็นสติกเกอร์ยังไม่มีแบรนด์ตราสินค้า รูปแบบและสีสันยังไม่สวยงาม หลังพัฒนา ออกแบบแบรนด์ตราสินค้าให้มีความทันสมัย โดดเด่น จำได้ง่าย ออกแบบสติกเกอร์ให้มีสีสันสวยงาม เรียบง่าย และมีรายละเอียดชัดเจน สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่เบอร์ 082-464-1152 หรือแอดมาได้ที่ไลน์ 082-464-1152 หรือติดตามได้ที่เพจ Facebook ทีสุอาชา หน้าร้านบิ๊กพู อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร กลุ่มนางสาวจิดาภา เสือเจริญ ตำบลท่าเสา อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร